จังหวัดสมุทรสาครแถลงผลการจับกุมการลักลอบขนกัญชามูลค่าเกือบ 13 ล้านบาทครับ พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการจับกุมผู้ลักลอบกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดณ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครโดยมีผู้ต้องหาในคดี 4 คนนะครับประกอบด้วยนายอุดรเพชรรักษาอายุ 42 ปีนายชาญชัยชัยบุตรอายุ 39 ปีนายประกอบเพชรรักษาและนางสาวกรสิพันธ์สุขปันอายุ 34 ปีพร้อมของกลางเป็นกัญชาแห้งอัดแท่งจำนวน 14 กระสอบน้ำหนักรวมหีบห่อ 625.3 กิโลกรัมรถยนต์กระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีขาวหมายเลขทะเบียนปลอม 3 ทพเท่าทพเท่า 6487 กรุงเทพมหานครจำนวน 1 คันพร้อมด้วยแผ่นป้ายทะเบียนรถหมายเลขทะเบียน 3 ทพเท่าทพเท่า 6487 กรุงเทพมหานครจำนวนอีก 2 แผ่นและแผ่นป้ายภาษีแสดงหมายเลขทะเบียน 1 ทพเท่าพพา3819 กรุงเทพมหานครจำนวน 1 แผ่นแม่กุญแจล็อกตู้ทึบพร้อมลูกกุญแจ 1 ชุดรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไทเกอร์สีบรอนเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 1748 ชุมพรจำนวน 1 คันและโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาอีก 3 เครื่อง
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ก็เปิดเผยนะคะว่าการจับกัญชาแห้งอัดแท่งในจำนวน 625.3 กิโลกรัมหรือว่าคิดเป็นมูลค่าเกือบ13 ล้านบาทในครั้งนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครตำรวจสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสาครเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจทางหลวงและกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ซึ่งสอบสวนค่ะทราบว่ามีขบวนการยาเสพติดเนี่ยนัดหมายส่งมอบยาเสพติดกันที่บริเวณเส้นทางพุทธมณฑลสาย 4 จึงได้ทำการเฝ้าติดตามกลุ่มผู้ต้องสงสัยจนกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยค่ะจึงได้สะกดรอยติดตามและจับกุมได้ที่บริเวณถนนพระราม 2 ขาออกหน้าวัดเกตุมตำบลบางโทรัตน์อำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยจากการตรวจค้นรถยนต์นะคะพบกัญชาอัดแท่งจำนวนมากจึงได้นำตัวนายอุดรเพชรรักษาคนขับกับนายชาญชัยชัยบุตรมาสอบปากคำจนทราบว่าได้รับการว่าจ้างนะคะให้ขนยาเสพติดได้รับค่าตอบแทนจำนวน 30,000 บาทโดยไปรับยาเสพติดมาจากย่านพุทธมณฑลสาย 4 กำลังจะนำไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีนางสาวก่อนสิพันธ์เป็นผู้ติดต่อและนายประกอบเป็นคนขับรถยนต์กระบะโตโยต้าพาผู้ต้องหาทั้งสองคนมารับยาเสพติด หลังจากได้ยาเสพติดแล้วนะคะ ทั้งนางสาวกรศิพันธ์กับนายประกอบก็ได้ขับรถกลับไปยังจังหวัดชุมพร ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงได้มีการประสานแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดนะครับก็สามารถจับกุมตัวนางสาวกสิพันธ์และนายประกอบพร้อมรถยนต์ได้ที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลางมาจัดทำบันทึกส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาครเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปในข้อหาร่วมกันจำหน่ายเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 5 หรือกัญชาโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับการอนุญาตและทำการปลอมและใช้เอกสารปลอมนะครับ โดยทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 กล่าวเพิ่มเติมว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังได้มีการขยายผลเพิ่มเติมเพื่อหาผู้ร่วมกระบวนการโดยเชื่อว่าจะมีมากกว่า 4 คนนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนอกจากจะมีการลักลอบขนกัญชาแห้งอัดแท่งมูลค่าเกือบ 13 ล้านบาทในครั้งนี้แล้วคาดว่ายังมีการลักลอบขนยาเสพติดประเภทอื่นด้วยทางนี้ขอแจ้งเตือนไปยังเยาวชนและผู้ที่หลงผิดกระทำความผิดในลักษณะแบบนี้ขอให้กลับตัวกลับใจสมัยนะครับเพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะดำเนินการกวาดล้างอย่างเข้มข้นกับผู้กระทำความผิดต่อไปครับ